มิเกล อาร์เตต้ามีข่าวว่ามีการเชื่อมโยงให้ไปคุมทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาหลังจากชาบี้ อานันเดตประกาศหยุดคุมทีมสิ้นฤดูกาลนี้ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ สโมสรทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมดังแห่งลีกเมืองผู้ดีพรีเมียร์ลีกออกมาพูดถึงข่าวกุนซือมิเกล อาร์เตต้ากลายเป็นเป้าหมายหลักของบาร์เซโลนาหลังจากชาบีประกาศออกหลังจบฤดูกาลนี้ ชาบี้ อานันเดสได้ออกมาแจ้งข่าวสารให้กับแฟนบอลเจ้าบุญทุ่มว่าจะออกจากบาร์ซ่าหลังจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นี้ทำให้มีข่าวการตามหาผู้จัดการทีมคนใหม่ทันที โดยชื่อของมิเกล อาร์เตต้าเป็นหนึ่งในรายชื่อหลักของบาร์ซ่าที่สำคัญหรือถือได้ว่าเขาเป็นตัวเต็งที่มีศักยภาพที่เหมาะสมที่สุดโดยเชื่อว่าจากที่เขาเคยค้าแข้งเมื่อสมัยยังเป็นนักเตะเขาถือว่าทำผลงานได้ดี ฝั่งของทางด้านสโมสรทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีข่าวออกมาเช่นเดียวกันว่าโดยทางสโมสรอาร์เซนอลไม่ได้คิดหรือต้องการปล่อยตัวนายใหญ่มิเกล อาร์เตต้าไปและเชื่อว่าอาร์เตต้าต้องการฟอร์มทีมและพัฒนานักเตะของตนให้ประสบความสำเร็จที่สุดทั้งฤดูกาลนี้และฤดูกาลหน้า ตีความว่าอาร์เตต้านั้นเคยเป็นเด็กฝึกจากลามาเชียอะคาเดมี่ชื่อดังของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแต่เขาไม่สามารถดึงศักยภาพตัวเองเพื่อก้าวข้ามขึ้นมาเป็นนักเตะตัวจริงในชุดใหญ่ณตอนนั้นได้ทำให้ต้องย้ายออกมาเล่นฟุตบอลกับปารีสแซงเซ็กแมงราอันโซเซียดัดกลาสโกเรนเจอร์และเอฟเวอร์ตันก่อนที่จะปิดฉากในสายอาชีพนักเตะนั้นจบที่อาร์เซนอลและเริ่มทำหน้าที่คุมทีมเป็นผู้จัดการเมื่อปี 2019 ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ